ครับสวัสดีครับ อ่า ต่อไป อ่า มาดูนะครับวิธีการฝึกท่าสอบนะครับอ่า โดยพระเอิญสอนขับรถยนต์โดยครูสิทธิ์นะครับอ่า การเดินหน้าตรงนะครับถอยหลังตรงไม่เบียดไม่ชนหลักนะครับอ่ากติกามีอยู่ว่าไม่เบียดไม่ชนหลักแล้วก็ไม่ไปไปหยุดหยุดนะครับ อ่าไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไป แล้วก็เวลาไปจอดนะครับเราก็ไปจอดอยู่ที่หูกระจกนะครับ พยายามให้อยู่หลักที่สองนับจากข้างหน้า เพราะว่ามันเป็นช่องประมาณเมตรห้าสิบหนึ่งเมตรก็แล้วแต่แล้วแต่ อ่าของขนส่งไหนเขากำหนดนะครับแต่ส่วนมากก็ไม่เกินเมตรห้าสิบ อ่าไม่เกินหนึ่งเมตรอ่าประมาณนี้แหละ ทีนี้ถอยเดินหน้าตรงปั๊บพอไปจอดปั๊บเราก็ถอยได้เลยนะครับไม่ต้องรอจุดนี้นะครับ อ่าบางขนส่ง เขาก็เดินหน้าตรงแล้วก็ผ่าน ไปเลยนะครับไม่ถอยก็แล้วแต่ที่ขนส่งนั้นเขากำหนดนะครับแต่ที่นครก็เดินหน้าตรงถอยหลังตรงนะครับซึ่งเป็นจุดแรกนะครับ ทีนี้การเดินหน้าตรงถอยหลังตรงนะครับมาถึงจุดไหนด้วยนะครับที่เราจะหมุนขวาให้หมดได้ ดูดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับเวลาเราไปสอบเราจะได้ดูว่าเออมันมีจริงไหมที่ครูสิทธิ์บอกนะครับ อ่า รอแป๊บนึงนะครับ อ่าเห็นไหม อ่าครับเนี่ยผมจะพามาดูนะครับอ่าเห็นไหม แนวหูกระจกนะครับอ่า มันจะอยู่ประมาณแนวเส้นที่ล้อเหยียบนี่แหละอ่าแนวเส้นอย่างที่ถ้าขนส่งมันก็มีแนวเส้นเหมือนกัน พอหัวเลยออกมาจากหลักเห็นไหมมันจะมีแนวเส้นอ่าเห็นไหมดูดีๆนะครับ สังเกตดูดีๆ โอเคนะครับทีนี้เราก็หมุนขวาหมุนได้เลยเนี่ยถึงถึงจะหมุนขวาได้ต้อง ถ้าเป็น ถ้าเป็นกระบะนะครับอ่าพยายามไม่อยู่จุดนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรถเก๋ง หัวรถนะครับอ่าหัวรถต้องอยู่ประมาณแนวเส้นตรงนี้แหละ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้เราถอยยังไงนะครับอ่าแล้วจะเราจะคืน อ่าก็เราถอยให้มันขนานกับแนวเส้นหรือแนวขอบทางก็แล้วแต่นะครับ นี่พอ ตรงปั๊บพอขนานปั๊บเห็นไหม เราก็คืนล้อตรงแล้วก็ถอยเพิ่มไปอีกนิดนึง ถอยเพิ่มเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะ ให้เราเดินหน้าได้ให้ขึ้นอ่าเห็นไหม อ่าโอเคหยุดไว้ก่อนนะครับอ่า อ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็มาดูนะครับวิธีการเดินหน้าไต่เส้นความห่างไม่เกินยี่สิบห้าเซนนะครับอ่า เห็นไหม ความห่างไม่เกินยี่สิบห้าเซน เดินหน้ามาเลยนะครับอ่า อ่าสังเกตดูดีๆนะครับอ่าเริ่มต้นนี่เราไม่จำเป็นต้อง เหยียบก็ได้นะครับ อ่าเริ่มต้นเราไม่ต้องเหยียบก็ได้ แต่พอมากลางๆ อ่าเนี่ยเห็นไหมสังเกตดูดีๆเริ่มแตะแล้วครับแตะแล้วเราพยายามเล็งมาจุดที่ ครูแนะนำให้นะครับว่าเล็งจุดไหนถึงจะตรง อ่าเห็นไหมตรงๆมาได้เลยแบบนี้เห็นไหม ตรงๆมาเลยนะครับอ่าเห็นไหม อ่าดูดีๆ โอเค ตรงๆได้เห็นไหม ล้อเหยียบเส้นเต็มๆโอเค อ่ามาอีกนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็หยุดนะครับหยุดเลย อ่าเห็นไหม หยุดยังไงอ่าสังเกตดูดีๆนะครับ อ่าเห็นไหม ถ้าเราดูด้านข้างเห็นไหม ล้อก็จะเหยียบเส้นนะครับดูด้านข้างล้อจะเหยียบเส้นท้ายมันจะขนานขนานกับฟุตบาทแนวฟุตบาทนะครับอ่าดูดีๆนะครับ ทีนี้เราเราจะไปดูหัวรถด้านหน้านะครับ อ่าเห็นไหมครับเรามาดูนะครับอ่าการจอด ของ มุมรถด้านหน้า หรือหัวรถด้านหน้านะครับอ่า อ่าหัวรถนะครับจะไม่เลยเส้นข้างหน้าไปนะครับ ล้อก็จะจะอยู่ประมาณแนวเส้นนะครับอ่าเห็นไหมเขาเรียกว่าความห่างการจอด ระยะหนึ่งเมตรหรือเหมือนกับเราที่จอดตามไฟแดงนั่นแหละครับอ่า อะไรครับอ่าเห็นไหมครับโอเคนะครับ ต่อไปเสร็จแล้วเราจะไปท่าที่สามนะครับอ่าโอเคเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ อ่าไปรอกันท่าที่สามเลยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูท่าที่สามกันนะครับอ่าท่าถอยหลังเข้าจอดในช่องด้านซ้ายนะครับ อันดับแรกนะครับอ่า เห็นไหมครับ มุมรถด้านซ้ายนะครับไม่เบียดหลักนะครับอ่า คือพยายามให้ชิดหลักเข้าไว้อ่า ให้ชิดหลักนะครับ ทีนี้เราก็ดูให้มันขนานกับแนว เส้นอ่าหรือแนวหลักนั่นแหละครับโอเคเห็นไหมครับ อ่าวิธีการจอดเราก็ดูสังเกตดูนะครับ เห็นไหม ระยะห่างของท้ายกับแนวหลักหรือแนวเส้นนี่แหละเห็นไหม คือมันต้องขนานหรือว่าความห่างประมาณหนึ่งเมตรนะครับอ่าดูดีๆนะครับ ทีนี้เราจะไปดูท้ายรถนะครับว่าความห่างอยู่ประมาณไหนกับท้ายรถ อ่านี่ครับเห็นไหม คือการเดินหน้า รถจอดหน้าจอดหลังเราต้องเดินให้ท้ายเลยคันข้างหน้าไปก่อนนะครับอ่าเอา ทีนี้เราก็เริ่มทำการถอยนะครับ อ่าถอยได้เลยนะครับ ถอยได้เลยครับ อ่าเวลาเราถอยสังเกตดูนะครับอ่าท้ายอยู่ประมาณไหนถึงจะหยุดแล้วก็หมุนซ้ายได้หมดนะครับอ่า สังเกตดูดีๆนะครับอ่าท้ายอยู่ประมาณไหน อ่าเห็นไหมท้ายประมาณถึงหลักเห็นไหมดูดีๆนะครับโอเคท้ายถึงหลัก อ่าเราก็ดูไว้ พอท้ายถึงหลักปั๊บนะครับ เราก็ไปดูหลักแรกนี่แหละอ่า จุดที่ผมไม่มองคือเห็นไหม ถ้าเราสังเกตดูคนขับนะครับ อ่าคนขับนะครับ จะเห็นหลักแรกนี่แหละ แค่นิดเดียวนะครับทางกระจกประตูด้านหลังนั่นแหละกระจกหลังนะครับนะครับ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับมันต้องอยู่ ที่กระจกช่องสามเหลี่ยมประตูหลังนะครับอ่ามันจะอยู่เข้ากลางพอดีนะครับทีนี้เราก็หมุนซ้ายหมดนะครับ อ่าหมุนซ้ายหมดนะครับ หมุนซ้ายหมดอ่าเรามาดูนะครับหมุนซ้ายหมดแล้ว รถจะเข้ามาแนวไหน อ่าเห็นไหม เขาเรียกว่าถอยสี่สิบห้าองศานะครับ อ่านี่ ท้ายจะทะแยงกับหลักที่สี่นะครับอ่าเห็นไหม คือหลักมุมนะครับ หลักมุม อ่าเขาเรียกว่าถ้าเป็นรถคันข้างหลังจริงๆก็เห็นมุมรถด้านในของคันข้างหลังนะครับอ่าเห็นไหม ทีนี้เราไปดู อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่ามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับอ่าถอยมาเรื่อยๆนะครับ ถอยมาเรื่อยๆ เห็นไหมเราจะเห็นยังไงถึงจะหมุนขวาได้เห็นไหมครับดูให้ดีนะครับ อ่าถ้าเรานั่งสังเกตดูนะครับอ่า หลักแรกนี่แหละครับอ่าหลักแรกคือจะอยู่ประมาณแนวกระจกปลายกระจก ด้านซ้ายนะครับอ่าหลักแรกอยู่ปลายกระจกด้านซ้าย ทีนี้เราไปดูอีกทีหนึ่งอ่าหลักแรกอยู่ปลายกระจกด้านซ้ายแล้ว เราจะดูอีกทีหนึ่ง ว่าความห่างที่เราจะหมุนได้หมดอ่ะเห็นไหม ก็อยู่ประมาณหนึ่งเมตรที่เราถอยมาเมื่อกี้นี่แหละครับโอเคนะครับ แล้วก็เรามาดูต่อนะครับเรามาดูกันต่อนะครับ อ่าถ้าหมุนขวาหมดแล้ว เข้าไปถึงจุดไหนถึงจะคืนพวงมาลัยได้อ่าเห็นไหม เราก็เข้า แค่รถตรง อ่า รถตรงอันนี้คือปกติอัตโนมัติเลยนะครับอ่าถ้าสูตรนี้คือรถตรง รถตรงปั๊บคืนล้อให้ตรงได้เลย อ่าพอคืนล้อตรงเห็นไหม เห็นไหมครับดูดีๆรถจะขนานแล้วก็อยู่ในช่องหมดเลยนะครับอ่าทีนี้เรา เพื่อที่จะให้มั่นใจเราก็ไปดูท้ายรถนะครับ เราไปดูท้ายรถว่ามันจะห่างประมาณไหนถ้าอยู่จุดนี้นะครับ อ่าสังเกตดูนะครับอ่า เห็นไหมครับ ยังห่างประมาณสัก สามสิบเซนได้นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับวิธีการ ไม่ยากนะครับอ่า อ้าวทีนี้ก็พาออกได้เลยเข้าได้ก็ออกได้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องจะชนไม่ชนนะครับแต่ขอร้องอย่างเดียวคือรถอย่าเคลื่อนที่ นะครับ เข้าได้ออกได้นะครับออกได้ได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมดูดีๆ อ่าเข้าได้ออกได้จริงไหม เห็นไหมครับเข้าได้ออกได้ไม่ชนหลักแน่นอน นี่นะครับอ่าค่าสอบ อ่าอย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับพวกที่ คนที่ยัง ทำท่าสอบไม่ได้นะครับเปิดดูคลิปบ่อยๆแล้วก็จะทำได้เองนะครับแล้วก็มาซ้อมได้หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับในเพจพระเอิญหรือว่า เฟซบุ๊ก พระเอิญสอนขับรถยนต์นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ